ใครคือสามร่างในร่างเดียว
ตดมันลอยตามลมได้มาดมมาสีแม่มัน
เชื่อไหมเจ้ตั้งแต่วันนั้นนะฉันนอน
อากาศเป็นของให้ใจเริ่มมาไฟมือที่แม่มัน
ผู้ใดตกใจก็มาสีแม่มัน
ไม่น่าเชื่อครับพระองค์พระเอกร้องเพลงตดข้าหาที่ไหนได้
ตดมาลอยตามลม ผู้ใดมาดมก็มาสีแม่มัน
อากาศเป็นกองให้ใจเดี๋ยวไฟจะเรียกน้ำมัน
ผู้ใดตกใจก็มาสีแม่มัน
มึงจะบอกนะว่างานหน้ามึงเกี่ยวกับเพลงเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอะ
อ้าว
อะโธ
โอ้โห
ใครอะ
อ้าว มึงกับใคร
กฤษณะ
กฤษณะ มาทำไมอ่ะ
มาตามหาคนรักเว้ย
มาตามหาคนรัก
เออ
เคยมาหรือยัง
ไม่เคย
มาครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวแนะนำให้
โอเค
คนนู้นเพิ่งมาใหม่เลยมาจากเหนือ 1,500
1,500
ส่วนข้างบนเนี่ยอันนี้อยู่นานแล้วอยู่นานแล้วแล้วดีมากขายดีมากตัวนี้อันนี้เอาไป 2,000
เออ
แต่คนนี้
เออ
ตัวท็อปเพิ่งมาใหม่
เออแล้วไง
อยากรู้ราคาไหม
อยากรู้
10 ล้าน
โอ้โห
10 ล้าน แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ตังไม่ถึงพี่เอามาแค่2 ล้านเพราะว่าอีก8 ล้านเดี๋ยวมีคนช่วยออก
มึงเนี่ยนะ
ทำไม
มึงตื่นเช้าเหมือนกันนะ
โอ้ยกูเสพข่าวว่าตอนเนี้ยเอาไปก่อน
กูตามหาแฟนเว้ย
น้องไงก็ไปดูดิ
ปานาน
อุ้ย
แม่งเนิบเลย
ปานัน
นี่มึงไม่ต้องบอกก็ได้มึงลิเกบ้านโป่งอ่ะ
หนา
กู
เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงเปล่า
หนา
ปานาน
อุ้ย
หนา
อุ้ยฝึกพูดบ้านโป่งฝึกพูดบ้านโป่ง กล้าอยู่ถาวรเลยมั้ง ฝึกพูด
หุบปาก
โอเค
แต่จริง เสียงกันใช่เลย
ปานาน
หนา
ปานาน
กฤษณะ
แฟนเองอะแฟนเอง เฮ้ย
อุ้ย ป๊าป๊า
ทำไมมึงจะวิ่ง4 คูณ 100เหรอ
ปานาน
หนา
โธ่
เมื่อเห็นคนรักเขารู้สึกประทับใจครับคิดถึงที่สุด
โอ้โห มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ไอหาทำไปทำมาออกสุพรรณของมึง
นะ นะต้องช่วยนั่นนะ
ก็มาช่วยนี่ไง
ต้องช่วยนั่นนะ
มาอยู่นี้ได้ไง
เจ้าอะสิเจ้าอะ
เจ้าคนไหน
เจ้าที่มันเป็นง้อยเนี่ย โอ้เงี้ย
เอ้ย
โอ้เงี้ย
มึงก็เป็นเหมือนกันเนอะ เฮ้ย ใครจับมา
เจ้า
ฮะ
เจ้าเจ้าจับดันมาแต่งงานที่นี่
เจ้า มันชื่ออะไร
ชื่อไอ้อัศนัย
เฮ้ย ไอ้หมาแตก มันจับมาได้ไงวะ
ทำไปทำมาออกโมนเลย
ไอ้หมาแตกมันจับแฟนคุณโจรกฤษณะมาได้ไง
มันบอกว่ามันจะไปฆ่านาด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เจ๋ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันเสียเรียมแล้ว
เฮ้ย
นาต้องไปจัดการมันให้แน่นะ
ไม่ต้องห่วงไว้ใจได้เลย เดี๋ยวพี่มาพี่ไปฆ่ามันก่อน
ด้า คนเมื่อกี้เขาไปไม่ธรรมดาเลยอะ
มันไปแบบ ชัยยามิตรชัยหรือไงไม่ธรรมดา
ไปแบบปิ้วๆเลยของมันเมื่อกี้อะ
มันไปแบบไม่ธรรมดา
ใช่
เราก็ต้องไม่ธรรมดา
นะต้องไม่ธรรมดานะ
ส่งเสริมกันน่าดู นี่แหละที่เขา
นะต้อง
เรียกสินเสมอกัน
นะต้องสู้
ได้ งั้นเดี๋ยวเรา ไปฆ่ามัน
ตาก็มีอยู่แค่นั้นแมลงมึงก็บินเข้าตามึงอีก ชีวิต กู
ไอ้แมลงเหี้ย
สัตว์ที่มันเป็นร้อยไร่ไม่มีจนตา
อ๋อ ภาษาบ้านเกิดไง
อ๋อ
แม่งตาคนอื่นโตโตแม่งไม่บินเข้าบินเข้าตากู
ไม่ใช่มัน
ไอ้เหวน
เย็นชน
คิดว่าลังมันคิดว่ารูมัน
โถ่ไอ้เหวน
ไม่เมื่อกี้เห็นชนปึ๊กเลยไม่โดนลูกตาโดนแต่เปลือก
อ๋อถ้าเป็นตาคนอื่นเข้าไปแล้ว
ใช่
ตากูไม่เข้าชนตรงนี้
ไม่เข้าชนตรงนี้
เดี๋ยวกูสอก
เฮ้ย เร็ว
เฮ้ยไม่ได้แล้วไอ้หมาแตก
ไปจัดการมันเลย
ไปเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเดินไปส่งพี่หน่อยได้ไหม
ได้เลย
ตั้งท่า มานี่ พร้อมนะ
พร้อม
กำมะตะกะซีกา กำมะตะกะซีฮึกฮึกฮึกกำมะตะกะซีกา ฮึกกำมะตะกะซีกา ฮึกกำมะตะกะซีกา กำมะตะกะซีกา